สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา IT Reborn เมย์ค่ะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ เราได้เห็นรีวิว gaming โน้ตบุ๊กจากทาง MSI เนี่ยไปหลายตัวมากเลยนะ ทีนี้พวกก็เริ่มบ่นเลยบอกอุ้ยพี่ครับทำไมราคามันสูงอย่างนี้ แต่ละตัวนะตัวละ150,000มั่ง100,000มั่ง น้ำหนักก็ใหญ่ โอ้ยท่าทางจะพกยาก วันนี้เราก็เลยมี gaming โน้ตบุ๊กจากทาง MSI จะมารีวิวให้ได้ดูกันค่ะ บอกเลยตัวนี้ราคาถูกลงแน่นอนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่นพวกขำเลยบอกโหยนี่ถูกแล้วเหรอก็ของดีของแรงนะคะ มันก็ต้องแลกมากับราคาที่มันสูงขึ้นนิดนึง แต่ตัวนี้ค่ะเมย์บอกได้เลยว่าเรื่องของน้ำหนักนะคะ แล้วก็ขนาดเนี่ยเบาแล้วก็บางที่สุดในโลกนี่น่าสนใจมากๆ มาดูกันเลยค่ะกับเจ้าตัวนี้ MSI GS63VR Stealth Pro ปกติค่ะ เวลารีวิวโน้ตบุ๊ก MSI ที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นว่าเมย์ตั้งอยู่ที่โต๊ะตลอดเลยนะ หลายๆคนก็บ่นกันว่าโหยเนี่ยดูไม่เป็นมิตรกับ product ทำไมดูแบบไม่ค่อยจับต้อง บอกได้เลยคำเดียว ไม่ไหว แต่ตัวนี้ค่ะอย่างที่บอกไปว่ามันเบามากจริงๆนะคะ น้ำหนักเนี่ยไม่ถึง 2 กิโลค่ะ ความหนาของมันเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ ว่ามันบางมากๆ อยู่ที่ประมาณ 17.7 มิลลิเมตรเท่านั้นเองค่ะนี่อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ของมันกันเลยค่ะ ดีไซน์ของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ค่ะ มาในแนว gaming สายพันธุ์เรียบหรูนะคะ ซึ่งวัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยก็คือจะใช้เป็นตัวแมกนีเซียมค่ะ ได้ในเรื่องของความแข็งแรง แต่ว่าน้ำหนักเบาเป็นพิเศษเลย แล้วก็มีลายปัดเสี้ยนนะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของ MSI เขาค่ะ ตรงกลางนะคะ มีโลโก้ MSI มา ถัดลงมาก็เป็นโลโก้มังกร ที่เวลาเราเปิดเครื่องแล้วเนี่ยจะมีไฟ LED สีขาวโชว์ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แต่ด้านล่างนี่เลย ด้านหลังของตัวเครื่องนะคะ ก็ยังซ่อนความจี๊ดจ๊าดเอาไว้ด้วยลายเส้นสีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ มีชื่อรุ่นมาด้วยคำว่า Stealth นั่นเองค่ะสองฝั่งบริเวณนี้นะคะ ก็เป็นช่องสำหรับระบายความร้อนค่ะ ดีไซน์ด้านข้างของตัวเครื่องค่ะ ก็มาในโทนสีดำสนิทเลยนะคะ แต่ว่าจะมีลวดลายปัดเสี้ยนแบบนี้ค่ะ ตรงบริเวณนี้เนี่ยเป็นช่องสำหรับระบายความร้อนนะคะ พอร์ตเชื่อมต่อพอร์ตแรกก็คือ Kensington Lock ค่ะ ตามมาด้วยพอร์ต LAN นะคะ ช่องเสียบ SD card USB 3.0 ค่ะ มีมาให้ทั้งหมดเนี่ย 3 พอร์ตนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็น Audio Jack ขนาด 3.5 มิลลิเมตรค่ะ เคลือบ Gold Plate มาให้ด้วยนะคะ พอร์ตนี้เนี่ยสำหรับหูฟัง อันนี้สำหรับไมโครโฟนค่ะ ดีไซน์อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อที่แตกต่างกันออกไปนะคะ พอร์ตแรกจะเป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์ค่ะ Mini Display Port พอร์ต HDMI USB 3.1 นะคะ Type C ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นพอร์ต Thunderbolt นั่นเอง USB 2.0 มีมาให้ 1 พอร์ตค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่องค่ะ ด้านหน้าตัวเครื่องนะคะ ก็มาแบบเรียบๆหรูๆมาเลย แต่ว่าตรงบริเวณฝาเปิดตรงนี้ค่ะ ก็จะเว้าลงไปนิดนึงนะคะ ส่วนโซนนี้เนี่ยก็จะมีไฟ LED แสดงสถานะค่ะ ซึ่งก็จะบอกสถานะต่างๆของตัวเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Bluetooth Wi-Fi หรือว่าหน้าจอค่ะ ด้านล่างของตัวเครื่องค่ะ เขาก็เลือกใช้เป็นพลาสติกสีดำนะคะ แต่ว่าที่เห็นสีเทาๆตรงบริเวณนี้เนี่ย ก็คือเขาใช้เป็นผ้ามาหุ้มเอาไว้ค่ะ โดยปกติแล้วค่ะ เวลาที่เราบอกว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยเปิดได้ 180 องศา มันก็จะเป็นระนาบเดียวกันไปแบบนี้นะคะ แต่เจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยมันยังไปได้อีก ก็เรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เปิดได้ 180 กว่าองศากันเลยทีเดียว ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันบ้าง ขนาดของหน้าจอค่ะจะอยู่ที่ 15.6 นิ้วนะคะ อัตราส่วนเนี่ยแบบ 16:9 ค่ะ ความละเอียดจะอยู่ที่ระดับ Full HD เลย ซึ่งตัวนี้นะคะ panel ของมันเนี่ยเป็นแบบ IPS ค่ะ แล้วก็เป็นแบบ Anti Glare ด้วยนะคะ ก็คือจะช่วยลดแสงสะท้อนค่ะ ด้านบนค่ะมีกล้อง web camera นะคะ ความละเอียด Full HD มาให้ 1 ตัว ตัวเครื่องด้านในค่ะ ก็มาในโทนสีดำนะคะ ซึ่งวัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกันกับฝา cover ด้านหน้าค่ะ บริเวณนี้นะคะเขาก็มี touchpad มาให้เราใช้งานค่ะ ซึ่งปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยก็จะเป็น texture เดียวกันไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแอ่งลงไปนิดนึงค่ะทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะใช้งานได้ง่ายขึ้น ตัวปุ่มค่ะก็เป็นแบบ Chiclet Keyboard นะคะจากทาง SteelSeries ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเป็นพิเศษเลย ก็คือตัวปุ่มเนี่ยมันจะถูกยกลอยขึ้นมาค่ะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นโปร่งๆแบบนี้นะคะทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นแสงไฟ RGB ได้สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเพื่อนๆนะคะสามารถที่จะตั้งค่ามาโคร ตั้งค่าสีไฟได้ผ่านทางซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า SteelSeries Engine 3 ค่ะ แถบด้านบนตรงนี้ค่ะ เขาก็เจาะรูเอาไว้นะคะ เพื่อช่วยในการระบายความร้อน แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ค่ะ มีไฟ LED แสดงสถานะการเปิดปิดเครื่องอยู่สำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะบางแล้วก็เบามากนะคะ แต่ว่าเรื่องของระบบระบายความร้อนเนี่ยเขาจัดมาเต็มแน่นอนค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาใช้เป็นตัว Cooler Boost Trinity ค่ะ ความพิเศษของมันก็คือเขาเพิ่มตัวฟินของตัวพัดลมเนี่ยให้มันมากขึ้นนะคะ ขนาดเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องหนามาก แต่การระบายความร้อนเนี่ยยังสามารถทำได้ดีอยู่ค่ะ และตัวนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะควบคุมมอนิเตอร์การทำงานเครื่องได้ค่ะ ผ่านทางแอปพลิเคชันของเขาที่มีชื่อว่า MSI Dragon Center นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ bundle กันสักนิดนึงค่ะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นชุดคู่มืออย่างง่ายค่ะ ซื้อไปนะคะใช้งานก็ไม่ต้องกลัวค่ะว่าเราจะใช้งานไม่ได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเซตอะแดปเตอร์ค่ะ มีมาให้ 1 ชุดแบบนี้ หลายๆคนนะคะ ได้เห็นฟีเจอร์กันไปแล้วได้เห็นหน้าตาของมันกันไปแล้ว เดี๋ยวไปดูสเปคแล้วก็ผลทดสอบกันบ้างค่ะ
ทีนี้ครับก่อนทำการทดสอบก็เช็คสเปคเหมือนเดิมครับ CPU ครับเป็น Intel Core i7 6700HQ ครับสัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ 2.6 GHz นะครับ Cache L3 6 Meg 4 Core 8 Thread ในส่วนกราฟิกการ์ดครับ ก็มี 2 ตัว ตัวแรกอย่าไปพูดถึง พูดถึงตัวที่2นะครับ เป็น GTX 1060 นะครับ CUDA Core ก็ 1280 ครับ GPU Clock นี่ตามนี้ Memory Clock แล้วก็ Boost Clock นะฮะ ทีนี้ครับการทดสอบก็เริ่มกันที่ Benchmark ก่อนนะฮะ เหมือนเดิมครับ เราลองกันที่ค่าเดียวเลยก็คือตัว Ultra เอา Demo ออกนะครับ แล้วก็ run เลย อ่ะ graphic test 1ครับ โอ้เปิดมาอยู่ประมาณสักช่วง 13 เฟรมนะครับ ยังดูลื่นๆ แต่ก็ไม่ได้ลื่นมากนะฮะ มันไม่ได้smooth ดีกว่าแต่ก็ไม่ได้กระตุกนะครับ ภาพเพิ่มเนี่ยสวยเลย เพราะว่าความละเอียดเราปรับไว้เป็น Ultra นะครับ แต่จอเนี่ยแสดงผลได้แค่ Full HD นะครับ frame rate ก็อยู่ประมาณสัก 12 13 14 15 ประมาณนี้ครับ graphic test 2ครับ เปิดมาที่ 5 เฟรมมีโดดไปที่ 6 เฟรมบ้างนะครับ ประกายไฟควัน โอ้โห มาเต็มครับ อ่ะ มีโดดมา 13 14 เฟรมนะครับ object เยอะครับสำหรับ graphic test 2 แต่โน้ตบุ๊กตัวนี้ก็ยัง run ไหว บางครั้งครับโน้ตบุ๊กที่ผมได้มาเนี่ย มัน run ultra ไม่ได้เนาะมันก็เลยไม่สามารถวัดได้ครับว่ามันกี่เฟรม แต่ตัวนี้ครับ run ได้ อ่ะ combine test ครับ เปิดมาอยู่ที่ประมาณ 6 เฟรม หลายๆคนดูว่าเฮ้ย6เฟรมเนี่ย มันน้อยไปหรือเปล่า ก็ประมาณนี้แหละครับ ลองเปิด PC แล้วลองเช็คดูนะครับ ช่วงแรก ๆ ที่ผมได้มาเนี่ย โอ้โห2เฟรมเนี่ยผมปวดใจเลยนะ กระตุกหมดเลยเวลาเปิด Ultra มาแล้วครับสำหรับคะแนน คะแนนรวมครับ 2,635 คะแนน แล้วก็แบ่งเป็นคะแนนของ Graphic Score 2,587 คะแนนครับ Graphic Test 1 13.80 เฟรมนะครับ Graphic Test 2 9.5 เฟรม ส่วน Physics Score ครับ 9,000 กับอีก 89 คะแนนนะฮะ แล้วก็ตัว Physics Test เนี่ย 28 เฟรมครับ ส่วน Combine ครับ คะแนนอยู่ที่ 1,369 คะแนนครับ เฟรมอยู่ที่ 6.37 เฟรม ทีนี้ครับสำหรับการทดสอบการเล่นเกม เหมือนทุกครั้งครับ เราใช้ GTA 5 กับการทดสอบโน้ตบุ๊ก gaming นะฮะ ดูค่า setting นะ อ่ะ อย่าหาว่าทรมานเครื่องเลยครับ ตามนี้นะ ผมจะค่อยๆ ไล่ลงมาทีละนิดครับ เป็น Full HD นะครับ 1920 คูณ 1080 นะครับ แล้วก็ MSAA ผมเปิดเลยสุดนะครับ VSync ปิด ที่เหลือเนี่ย ตามนี้ Very High Very High X8 Very High Ultra นะครับ Motion Blur ก็เปิดสุดเหมือนกัน ทีนี้ครับ ลองดู การเล่นเกม frame rate ตอนนี้ครับอยู่ที่ 55 นะ 50 กลางๆ กิน GPU 99% นะครับ อุณหภูมิ GPU เนี่ยประมาณ 76 องศา กินแรมสำหรับ GPU เนี่ย 3.9 กิกนะครับ ส่วน CPU ตอนนี้กินอยู่ประมาณ 44% ครับ อุณหภูมิ CPU อยู่ 89 องศานะครับ กินแรมเครื่องอยู่ 6.2 กิก อ่ะ ผมบอกเลยครับ ภาพสวยด้วย ลื่นด้วยนะฮะ 55 เฟรมเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ฟืด อ่ะ วิ่งต่อ สบายใจแล้ว รถใครครับมาจอดไว้ก็เสร็จผมสิ แต่ก่อนจะไปครับ ฟังเสียงเพลงกันสักนิดนึง นี่ อันนี้คือความดังของเขา อันนี้เบา อ่ะ เดี๋ยวขึ้นรถกันดีกว่า พอขึ้นรถเนี่ย นี่ อันนี้เสียงปรับสุดแล้วนะครับ อันนี้เบาสุดนะครับ ความสว่าง อันนี้เข้มสุด อันนี้สว่างสุด ไป อันนี้คือ feeling ในการเล่นเกม ส่วนความเร็ว เดี๋ยวแป๊บนึง มืดไป อ่ะ ความแรงของเครื่อง ความลื่นไหลครับ ดูเองเลยนะ ผมจะเล่นอย่างเดียว frame rate ตอนนี้ก็อยู่ที่ 50-60 เฟรมครับ อ่ะ มีลงไป 40 ไปปลายบ้าง สำหรับการกินไฟครับ ก็อยู่ประมาณ 130 กว่าวัตต์เท่านั้นเองนะ บวกลบนิดหน่อย ขึ้นลงตามการใช้งานนะครับ แบตเตอรี่ก็ประมาณ 3 เซลล์ครับ ถ้าคุณจะเล่นเกมหนักๆ คุณก็ต้องเสียบปลั๊กไว้ตลอดนะฮะ แต่บางๆเนี้ยไป present งานหรือว่าไปพิมพ์งานข้างนอกสถานที่เนี่ย แบตเครื่องเอาอยู่ครับ ไม่ผิดหวังครับ ถึงแม้จะเป็นการ์ดจอตัวที่เป็น 1060 นะ ตอนนี้ 1060 ก็ถือว่าไม่ได้เล็กสุดแล้ว เพราะมันมี 1050 ออกมา แต่ไม่แน่ใจว่าจะมี 1050 Mobile สำหรับโน้ตบุ๊กหรือเปล่านะครับ ใครก็ตามแต่นะครับ ที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กการ์ดจอแยกเป็น 1060 คิดว่า frame rate น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ 40 กลางๆนะฮะ โอเค มีกระตุกนิดหน่อย บางช่วงแบบมันค้างไปเลยนะ ประมาณสักเสี้ยววิ นี่ควันควนมาหมดทุกอย่างครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับการทดสอบ การเล่นเกมของเรา โอ้โห
สรุปกันสักนิดนึงค่ะสำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะคะ คือตอนนี้เนี่ยเกมเมอร์เนี่ยเขาก็มีหลายสายนะ สายแรกเนี่ยก็จะเป็นสายที่แบบชอบนอนเล่นอยู่กับบ้านไม่ออกไปไหนเล่นมันอยู่แต่ที่บ้านเนี่ยแหละ หรือบางสายอาจจะไปเล่นที่ร้านเกมนะคะ หรือสายสุดท้ายพวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่แบบขาดเกมไม่ได้ จะไปไหนนะก็ต้องเอาเกมไปเล่นด้วยตลอด ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อน ก็ยังจะต้องเอาเกมไปเล่นค่ะ ซึ่งคนกลุ่มนี้นะ จะพก PC ไปแบบ PC ไป มันก็ดูไม่ค่อยสะดวกค่ะ แล้วยิ่งในยุคนี้สมัยนี้นะ เด็กไทยบ้านเราเนี่ยหันมาให้ความสำคัญกับเกมที่ถูกลิขสิทธิ์มากยิ่งขึ้น พวกแผ่นพงแผ่นผีเนี่ยโอ้ยเขาไม่ซื้อกันแล้ว ส่วนมากค่ะก็จะซื้อผ่าน stream ออนไลน์นะคะ ซึ่งข้อดีของตัว stream เนี่ยก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยแค่มีอินเทอร์เน็ตนะ พกเครื่องไปเปิดเครื่องขึ้นมาปั๊บสามารถที่จะเล่นเกมต่อได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเกมเมอร์คนไหนที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กตัวแรงๆ น้ำหนักไม่เยอะนะคะ น้ำหนักเบามากๆ ขนาดก็กำลังดีเนี่ยต้องตัวนี้เลยค่ะ ราคาของมันนะคะก็มดกัด กัดฟันซื้อนั่นแหละ ใครที่สนใจนะคะ ก็ลองหาซื้อกันดูค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ MSI ค่ะ ที่ส่งโน้ตบุ๊กตัวนี้มาให้เรารีวิวกัน แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุก ๆ ท่านเลยนะคะ คุณเป็นกำลังใจที่สำคัญของเรามากๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะเมย์และทีมงาน IT Reborn ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เทปหน้าจะมีอะไรดีๆ มาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ